กระผมอดิศรเพียงเกษครับ ประเทศศรีลังกา ประธานาธิบดีประกาศลาออกจากตำแหน่งวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ วิกฤต เศรษฐกิจของประเทศประเทศศรีลังกา เข้าสู่ภาวะล้มละลายครับ นายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าวิกรมสิงเห ถูกมวลประชาชนเดินขบวนไปเผาบ้านพักส่วนตัวของนายกรัฐมนตรี ศรีลังกาไปลำบากครับ มีหนี้สินล้นพ้นตัว มีหนี้ ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ทั้งๆที่มีเงินสำรองภายในประเทศเพียง ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์เท่านั้นเอง เดี๋ยวนี้กำลังแบมือไป ติดต่อกู้ยืมจากอินเดียจากจีน หรือจากประเทศจากองค์กรการเงินระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม เอฟ ไปไม่รอดครับ เศรษฐกิจไปไม่รอดมือเติบ สินค้าอุปโภคบริโภคน้ำมันก็ขาดแคลน ไปเข้าคิวกัน ประเทศต่อไปจะเป็นประเทศไทยหรือไม่ ผมไม่แน่ใจครับ เพราะภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยก็ดิ่งเหว ยากที่จะ ฟื้นลืมตาอ้าปากได้ เป็นหนี้สาธารณะอยู่ สิบ ล้านล้านบาท ปกครองโดยระบอบสืบทอดอำนาจไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตย นำพาชาติบ้านเมืองเศรษฐกิจตกต่ำเงินเฟ้อ ประชาชนคนไทยอยู่อย่าง แบบไม่มีศักดิ์ศรี น้ำมันเดี๋ยวจะขึ้นก็ขึ้นเดี๋ยวจะลงก็ลง ปัญหาต่างๆปัญหาการบ้านการเมืองรัฐธรรมนูญกำหนดให้มีบัตรสองใบ ก็ยังลากกระชากลากถูเอาเสียงข้างมากเผด็จการรัฐสภาทั้งวุฒิสภาและสส ไป ยกมือให้ห้าร้อยเอามาหาร หาบัญชีรายชื่อทั้งๆที่กฎหมายรัฐธรรมนูญให้กำหนดมีบัตรสองใบ มันไปกันใหญ่ครับศรีลังกาไปแล้วล้มละลาย ประเทศต่อไปผมไม่อยากให้เกิดขึ้นแล้วครับประเทศไทยหรือเปล่าไม่ทราบตราบใดที่ประยุทธ์จันทร์โอชาครองอำนาจอยู่และคิดจะครองอำนาจต่อไป ประเทศไทยผมว่าถึงภาวะบรรลัยอย่างแน่นอนต้องกำจัด ลัทธิสืบทอดอำนาจลัทธิทหารที่แทรกซึมอยู่ในองค์กรต่างๆประชาชนต้องร่วมไม้ร่วมมือกันเองครับเพื่อที่จะกำจัดพวกเหล่านี้แม้จะกติกาหนึ่งร้อยหรือร้อยหารก็ถ้าประชาชนเห็นว่าพรรคการเมืองใดควรจะได้รับอำนาจสิทธิ์ขาดทั้งสสเขตและสสบัญชีรายชื่อก็เลือกให้แลนสไลด์ถล่มทลายกำจัดขวากหนามอุปสรรคต่างๆที่ ระบอบเผด็จการขีดขวางไว้ออกไปได้อย่างทันที ศรีลังกาล้มละลาย ประเทศไทยจะอยู่ในขั้นพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดหรือพิทักษ์พิทักษ์ทรัพย์ชั่วคราวหรือไม่อยู่ที่พลังประชาชนจะกำจัด ประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะรัฐบาลชุดปัจจุบันที่กำลังเมากัญชาอยู่ในปัจจุบันนี้ครับไม่ไปหน้าไปหลังจึงอยากให้ท่านทั้งหลายได้ตั้งสติครับศรีลังกาเป็นประเทศที่ประชาชนไปท่องเที่ยวทั่วโลกไปท่องเที่ยวมากแต่เดี๋ยวนี้ภาวะเศรษฐกิจถดถอยจนประกาศจนนายกรัฐมนตรีถูกเผาบ้านพักถูกเผาประธานาธิบดีลาออกแล้วจะเดินทางไปยังไงล้มละลายเกิดขึ้นที่ศรีลังกาประเทศต่อมาจะเป็นประเทศไทยหรือไม่ขึ้นอยู่กับชะตากรรมของประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารงานแบบหลอยหลอยถ้วยครับไม่มีวิสัยทัศน์ทางด้านเศรษฐกิจโยนหมวกแหมตอนนั้นธารกำนัน กินกล้วยกินไม่หมดก็ให้รัฐมนตรีเอาไปทิ้งอย่างนี้มันใช้ได้ที่ไหนครับ